เนาะ เอางี้นะอันนี้คือคือสู้แต่อันนี้พูดให้พวกเราเข้าใจเดี๋ยว ที่มาใหม่ เรา ค่อยๆฝึกไปนะ ให้มีสัจจะว่า สมมติว่าอันเนี้ยอย่างพวกพวกข้างหลังเนี่ย พวกสู้ตายเนี่ย พวกนั้นมันเป็นหินผาไปแล้ว อืมมันเป็นเขาพระสุเมรุไปหมดแล้วแหละนะคือพวกนั้นเนี่ย เขาจะตั้งสัจจะว่า จนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณของหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อก็จะไม่บอกนะครับว่าจะใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้ ให้เอาเสียงสัญญาณ มาถ้าได้ยินเสียงสัญญาณกบมันร้อง อันนั้นก็คือออกได้ นะ บางคนก็ยังคิดเสียดายใช่ไหมว่าไม่ไหวไม่ไหว ยกกำลังขยับนิดนึงเสียงกบร้องแล้วอุ้ยเสียดาย นี่ อย่างนี้ก็มีนะอันนี้สร้างเป็นความเสียดายไม่น่าจะอีกนิดหนึ่งก็ชนะแล้วอะไรเนี่ย ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ ให้ใจเราจดจ่อต่อเนื่องอยู่กับกาลเวลาของหลวงพ่อที่ท่านกำหนดไว้เอง พวกเราไม่ไม่ต้องรู้ ให้ปฏิบัติตามอย่างเดียว อันนี้เป็นสัจจะนะ ถ้าใครนั่งได้ไปตอนจนหมดเวลา นั่นละ ก็คือเป็นจุดหมายปลายแดนว่าเราวันนี้เราชนะแล้ว นะชนะ ทั้งกาลเวลา ชนะทั้งความรู้ความเข้าใจของตนเอง แต่ถ้าพวกเรามาใหม่ทีนี้นะพวกเราก็ให้ตั้งเอาไว้ เพราะพวกเราก็จะมีนาฬิกากันอยู่ว่า เฮ้ย นั่งไปเดี๋ยว ไม่รู้ว่าหลวงพ่อจะเลิกเวลาเท่าไหร่ ใครพระเจ้าจะนั่งตั้งเอาไว้ครั้งละชั่วโมง เป็นอย่างน้อย นะเราก็นั่งไป พอได้ชั่วโมงหนึ่ง ถ้าเราทนได้ก็ทนไปถ้าทนไม่ได้เราขยับให้กับตัวเองผ่อนคลายให้กับตัวเองนิดนึงอันนี้ก็ไม่ได้เสียหายสำหรับตัวเอง อันนี้เป็นความพอดีและเหมาะสมกับเรา เอ่อเราอย่าเพิ่งไปตะบี้ตะบันนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มาอีก เออมันไม่ได้ต้องการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องรู้จักตัวเอง นะเออแต่ต้องฝึกให้เข้มแข็งนั่นแหละแต่ว่ารู้จักตัวเราก่อน นะ หรือว่าจะเอานั่นละเอาครั้งละชั่วโมงละอ่ะพอชั่วโมงหนึ่งก็ผ่อนลง พอนั้นมาแล้วก็ค่อยเอาต่อก็ตั้งไปอีก นะตามความสามารถของตัวเองจนมันหมดเวลาครบเวลาสัญญาณของหลวงพ่อเกิดขึ้นนั่นล่ะ ก็เป็นว่า เราครบ นะเขาเรียกว่า ถ้าเป็นนักมวยก็คือว่าชกครบยก นะแต่ว่าเสียแต้มไปหน่อย ก็ไม่เป็นไรไม่โดนน็อก ก็คือยัง มีความพยายามสูงไปได้ ให้เริ่มจากค่อยเป็นค่อยไปนะ เอ่อเดี๋ยวทุกคนที่มาใหม่สี่ห้าคน ค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปเอาตามพวกพี่ๆป้าๆลุงๆพวกนี้ไม่ได้นะ เออพวกพวกนั้น สามสิบเจ็ดอะ รุ่นอะผ่านมา สมรภูมิอะ จนมาถึงตอนนี้มันแกร่งมาก นะ